กินข้าวแล้วยังล่ะคันผู้ใดบ่ทันแล้วล่ะให้เพิ่นแรงเขาแรงเขาได้บัดหาแค้นเขาหันแล้วบ่ไปซอยดิแล้วไปซอยตีกลางหลังให้ดอกนาอยู่ว่าไม่บอกนะ เนี่ยหันมานี่เป็นภาษานี้หันมานั่นเป็นภาษานั้น ก็คำพูด ใช้ ประโยชน์เท่านั้นเองลม พูดอะไรเป็นอะไรนกเขาก็มีภาษาของเขานั่น เขาก็รู้เรื่องกันมนุษย์เราก็มีภาษา มนุษย์เรานี่หลายภาษา เพราะฉะนั้นจึงต้องเรียน ให้เข้าใจกัน สำหรับคนนะมาก อย่างนี้แทบทุกวันนะเต็มศาลาเต็มศาลาวันไหนก็ดี หลวงตานี่ว่าหยุดเทศแล้วแต่ก็เทศทุกวัน ไม่เทศแบบขึ้นบนธรรมาสน์แต่เทศ เรียกว่าอยู่ใต้เวที ไม่ได้ขึ้นเวทีต่อย อยู่ใต้เวทีใต้เวทีนี้ยิ่งโอ้ยิ่งหนักกว่าบนเวทีนะ บนเวทีถึงระยะแล้วก็ลงก็หยุด อยู่ใต้เวทีนี้ต่อยกันตุ๊บตับตับอยู่ทุกแห่งทุกหนแหละ เราเลยจะตาย คณะนั้นมาคณะนี้มาพอเขาเวลาเขาจะไปเขาก็ ขอร้องให้หลวงพ่อพักมากๆเขาว่าแล้วคณะนี้ก็ลงไปคณะนั้นรออยู่แล้วแล้วคณะนั้นก็ขึ้นมาพอจะลงไป ก็ขอหลวงพ่อพักมากๆมีแต่คนมาเราพักมากๆทั้งวันเลยเราเลยจะตายเพราะให้คนให้พักมาก เนี่ยเป็นแบบนั้นเดี๋ยวนี้นี่เรียกว่า ต่อยใต้เวที ขึ้นเวทีก็เทศจบแล้วก็หนีเงียบเลย แบบนี้ไม่จบทั้งวันเลย เมื่อวานนี้ก็เหมือนกันวันทั้งวันถ้าวันเสาร์อาทิตย์เลย รู้สึกอยู่ทั้งวันล่ะ ส่วนการเทศนาว่าการตามที่ต่างๆนั้นที่เคยปฏิบัติมานั้นเดี๋ยวนี้หยุดแล้วนะไม่เอาแล้ว เทศคือเทศในงานต่างๆแต่ก่อนก็รับให้บ้าง เท่าที่เห็นว่าสมควรจะรับให้ก็รับให้บ้าง ตกมาปีนี้ไม่แล้วไม่รับเลย ใครนี่มันประเทศที่ไหนก็ไม่รับ นอกจากจำเป็นจริงๆก็ไปพูดไปบ้าง ขอซะจนแบบขอแบบสุดๆสิ้นๆ เทศไม่ได้ก็เอาได้ประโยคหนึ่งก็เอาได้สองประโยคก็เอาพอใจเออ นั่นเป็นอย่างนั้นนะลากขึ้น บนธรรมะจนได้ ไหนบ้านสามผงเห็นมาเมื่อเช้านี้ไหนบ้านสามผงอยู่ไส มาบอกไสล่ะ นี่ผู้ใดเคยหูจักหลวงตาบ่เนี่ย มีไหมมานี่หูจักหลวงตาคนเคยเห็นหลวงตาไหม บ่เคยเห็นคนบ่ อ๋อเคยไปพักอยู่หันพอแห้งตัว บ้านสามผงดงน้อยสีเวินไส้แถวนั้นเขาคุณ หลวงตาโอ้ยนั่นมึงเจ้าวันเกิดได้บุแล้วพศ8 87มึงเจ้าเกิดหรือยัง นั่นหาว่าแล้ว เราไปแต่พศ87 88 89เที่ยวอยู่แถวนั้น ในป่าในเขา บ้านสามผงนี่หลวงปู่มั่นเราเคยจำพรรษานั้นรู้ว่า3 ปีนะ3 ปี อยู่ในป่า บ้านเรียกบ้านสามผง สามผงมันมีแต่ดงทั้งนั้นแหละที่ว่านี่นะ บ้านสามผงดงน้อยคำนกกกที่ไหนที่ท่านเที่ยว บริเวณนั้น3 ปี เราไปทีหลังนี่ก็ไปดูสภาพที่ท่านอยู่ เป็นวัดป่า แต่ก็ค่อยเปลี่ยนสภาพไปบ้างแล้วตอนนั้น หากไม่เปลี่ยนมากเหมือนทุกวันนี้ ทุกวันนี้เปลี่ยนหมดเลย ดงนี้กลายเป็นทุ่งไปหมดเป็นไร่เป็นสวนไปหมด อย่างเขาเรียกว่าดงสีชมพูเดี๋ยวนี้ว่าทุ่งสีชมพูนั้นเหมาะ เพราะไม่มีดงเลยมีแต่ชื่อ มีแล้วเที่ยวทางโน้นถึง3 ปี เพราะฉะนั้นพอชาวสามผงมาจึงได้ถามหา จำได้ไหมจำไม่ได้ ยังไม่เกิดด้วยซ้ำ จะว่าอะไร เที่ยวทางโน้น ทางโน้นมันเป็นป่า ป่าใหญ่ จากนั้นเราเข้าเป็นทางโน้นอะไร ดงชนดงเชน ดงพะเนากับบ้านศรีวันไส้ตัว แต่ก่อนมันเป็นดงใหญ่กั้นอยู่หัน บ้านศรีวันไส้ดงพะเนาอยู่ทางด้านนั่นเดี๋ยวนี้มัน ก็เป็นบ้านเป็นเรือนหมดแล้ว หมดเปลี่ยนหมดแล้ว แถวนั้นแหละเที่ยวแต่ก่อน กรรมฐานนี่ลำบากมากนะ ส่วนมากคนมาเห็นแต่ผลของท่านองค์นั้นท่านดีอย่างนั้นองค์นี้ท่านดีอย่างนี้ว่ะ ว่าอาจารย์องค์นั้นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้ว มาเห็นแต่ผลของท่าน เวลาท่านสมุกสมบัน ไม่มีใครเห็น สตาอยู่ในป่าในเขาก็ไม่มีใครทราบ ท่านเหล่านี้มีแต่สมุกสมบันทั้งนั้นแหละในสมัยปัจจุบันนี้ อย่างหลวงปู่มั่นนี่ก็ฟังแล้วลืมไม่ลงจนขนาดน้ำตาร่วงนั่นเรา ท่านพูดถึงเรื่องการบำเพ็ญของท่าน น้ำตาร่วงทั้งเวลาท่านฝึกทรมานท่าน ทั้งเวลาท่านได้รับผลขึ้นมาเป็นที่อัศจรรย์ทั้งสองอย่างให้ ทำให้น้ำตาร่วงแล้วไม่ลืมเนี่ยอย่างหลวงปู่ขาวหลวงปู่ฟั่น เหล่านี้เคยได้สนทนากันแล้ว นี่แหละครูบาอาจารย์แต่ละองค์ละองค์ ก่อนที่จะมา แนะนำสั่งสอนที่เขาจะเสกสรรปัญญาว่าเป็นครูเป็นอาจารย์ท่านเดินตายมาแล้วทั้งนั้นสมัยปัจจุบันนี้ว่าทั้งนั้นเลย แต่สมัยพุทธกาลว่าแทบทั้งนั้น เพราะผู้ที่บรรลุธรรมได้อย่างรวดเร็วก็มีทั้งนั้น ครั้งนี้ไม่ค่อยรวดเร็วถ้าเป็นน้ำก็เทียบอย่างนี้นะ ตาน้ำมันอยู่ลึกอยู่ตื้นเหมือนกันแต่มีน้ำนี่มี ถ้าตาน้ำมันอยู่ตื้นขุดลงไปไม่กี่เมตร เมตรสองเมตรก็ถึงน้ำแล้ว นั่นเรียกว่าอุคติตัญญูผู้บรรลุธรรมได้อย่างรวดเร็ว เพียงเท่านั้นไม่ลำบากมากนักผู้เช่นนี้มีจำนวนน้อยมากแม้ครั้งพุทธกาลก็มีน้อยมากจ้ะ มาสมัยทุกวันนี้ ถึงจะมีก็มีแต่ว่ายังเลยไปอีกว่า อะไรมีน้อยมาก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 ว่างั้น <laughs> คือมีน้อยมากแล้วยังไม่แล้วน้อยมาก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 ไปอีก นอกจากนั้นมีแต่ความสมบุกสมบัน <coughs> คือเป็นตาเลือกน้ำมันคอยตื้อมันอยู่ลึกด้วยต่างกัน จึงต้องใช้ความพยายามขุดลงไป เรื่องมีน้ำมีน้ำอ่ะ เป็นแต่เพียงว่าตาน้ำอยู่ตื้นอยู่ลึกต่างกัน คนเราก็เป็นหลายประเภท ประเภทอุคติตัญญูเนี่ยตาน้ำตื้น วิปจิตัญญูลึกลงไปหน่อยเนี่ย เนยทะเนยยะปรมะ เนยยะ ประเภทเนยยะ ผู้ที่ควรแนะนำสั่งสอนได้ ลงลึกไปอีกเป็นสามขั้นแล้วปทะปรมะ ขุดลงไปเท่าไหร่ก็เจอแต่หิน ไม่เจอน้ำ สุดท้ายเจ้าของก็หงาย ขุดแต่หินน้ำทางนู้นไม่ออกเลย น้ำในใต้ดินไม่ออกแต่น้ำ บนหลังเรานี่ไหลออกเข้าใจไหมน้ำบนหลังน้ำเหงื่อรู้ไหม เจอแต่หินแต่อะไรตอกกรวดแต่ทรายขุดลงไป คือประเภทที่ไร้สาระ มนุษย์ประเภทไร้สาระหูหนวกตาบอดหมดสาระมีแต่ลมหายใจและได้ชื่อว่าเป็นมนุษย์เท่านั้น มนุษย์ประเภทนี้ไม่เชื่อบุญไม่เชื่อบาป ไม่เชื่อนรกสวรรค์นิพพานว่ามีตามหลักความจริงที่มีที่สิ่งเหล่านี้มีอยู่อย่างสมบูรณ์มาดั้งเดิม แต่ประเภทนี้ไม่ยอมรับ จะยอมรับตั้งแต่สิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่พูดไม่สอน คือมันเลยสุดวิสัยที่จะสอนไปแล้วพระองค์ไม่สอน สอนก็สอนแต่ส่วนรวมว่ากิเลส ความมืดตื้อ เวลามันปิดหูปิดตาใครเขาแล้วไม่มองเห็นบุญเห็นบาปแล้วนั่นเป็นอย่างนั้น แต่พวกนี้ก็เหมือนกัน เกิดมาก็สักแต่ร่างมนุษย์ เขาพาชวนไปทำบุญให้ทานรักษาศีลภาวนาประพฤติตนเป็นความดี เห็นเป็นสิ่งที่คลือที่ล้าสมัยไปหมด ทันสมัยแต่ไฟที่จะเผาหัวใจเท่านั้นอันนั้นทันสมัยชอบตลอดเวลา ความโลภก็มากคนประเภทนั้นโลภจนตาย ความโกรธมันมาจากความโลภราคะตัณหาก็มาก ไอ้เรื่องความประทุษร้ายแบบต่างๆนานาไม่รู้กี่สันพันในนั่นออกจากราคะตัณหาอันนี้ก็มาก ส่วนศีลธรรมไม่มอง ไม่สนใจ นี่เรียกว่าประเภทปะทะปรมะ เรื่องอรรถเรื่องธรรมแล้วไม่สนใจเหมือนกับคนไข้ เอาส่งเข้าไปหาหมอแทนที่จะไปให้หมอรักษากลับเข้าไปห้อง ICU ยาก็ไม่มีความหมายหมอก็เลยไม่มีความหมายเพราะคนนั้นหมดความหมายแล้วจะเอาอะไรมามีความหมายเหมือนอย่างเอาทองคำทั้งแท่ง ไปวางทับคนตายนั่นแหละ อย่าว่าสายสร้อยสังวานอะไรเลยเอาทองคำทั้งแท่งไปวาง ทับหมดทั้งตัวคนตายก็ไม่มีความหมายสำหรับทองคำเหล่านั้นเพราะคนนั้นหมดความหมายไปแล้วนั่น มันเป็นประเภทนั่นแหละ นี่เรียกว่าปะทะปรมะ คือว่ามืดบอด ทั้งที่มีชีวิตอยู่หูก็มีตาก็ดีแต่ดีใช้ไปทางจะเผาผลาญตนเองใช่สิไม่ได้ใช้ไปทางที่ดีที่ถูกต้อง ที่เป็นประโยชน์แก่ตน เครื่องมือทั้งหลายในเนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายใจนี้เอาไปใช้ให้กิเลสเอาไปถลุงซะหมด ทำความชั่วช้าละมกแล้วกอบโกยผล บาปกรรมทั้งหลายเข้ามาสู่ใจตายแล้วก็จมในนรกวันทั้งที่เจ้าของว่านรกไม่มี แต่ก็เจ้าของผู้นั้นละผู้ได้เจอเร็วที่สุดกว่าเขา เพราะคำว่าบาปว่ากรรมไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำว่านรกมีหรือไม่มีในลมปากของคนเท่านั้น ขึ้นอยู่กับความจริงสิ่งเหล่านี้เป็นความจริงมีมาดั้งเดิมพระพุทธเจ้าพระองค์ใดก็ตามตรัสรู้มาจะไม่สอนเหล่านี้ไม่ได้เพราะทรงรู้ทรงเห็นสิ่งเหล่านี้สัมผัสสัมพันธ์กับสัตว์ทั้งหลายอยู่ตลอดเวลา แล้วจะไม่สอนได้ยังไง พวกนรกสวรรค์นิพพานเหล่านี้ มันสัมผัสสัมพันธ์กับสัตว์โลกอยู่ตลอดเวลาสัตว์โลกจะไปไหนไม่ไปแถวนี้ไปไหน ต้องไปแถวนี้ ผู้ที่ไปชั่วเพราะอะไรจึงต้องไปชั่วเพราะทำบาปทำกรรมท่านก็สอนไม่ให้ทำให้ละให้เว้นการไปสู่สถานที่ดีคติที่พึงหวัง เพราะทำอะไรเพราะทำความดีท่านส่งเสริมให้ทำความดี ถ้ามีพระพุทธเจ้ามาสั่งสอนแล้วโลกเรานี้เป็นโลกหูหนวกตาบอด กี่กับกี่กันไม่มีวันที่จะฟื้นได้เลย ไข้ยังมีการฟื้นได้แต่คน ที่มืด หนาไม่มีใครแนะนำสั่งสอนเลยนี่ เป็นประเภทที่ว่ามืดตลอดเวลาพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้แต่ละองค์จึงเป็นเหมือนฟ้าแมบ ฟ้าแมบชั่วระยะกาลเท่านั้นไม่นานเลยนะ เพราะเวลาไม่มีศาสนานานยิ่งกว่านั้นเนี่ย ศาสนาเช่นอย่างพระพุทธเจ้าของเรามาตรัสรู้ได้ 2,500 กว่าปีมาแล้วนี่ก็เปรียบเหมือนกับฟ้าแมบเนี่ยระยะฟ้าแมบนี่ใครจะมองดูแล้วก็มองสิตามีหูมีจะคว้าจะจับอะไรที่เป็นประโยชน์ก็รีบจับไปสิเวลาฟ้าแมบมันสว่างนี่ พอมองเห็นบาปเห็นบุญบ้างก็ให้เลือกเฟ้นเสีย ถ้าเวลามันมืดตึ๊บเข้ามาแล้วตามีมันก็ไม่มีความหมายหูมีจมูกลิ้นกายใจมีไม่มีความหมายทั้งนั้นนี่ นี่เวลาศาสนาพระพุทธเจ้าไม่มีแล้วความรู้ของเราอวัยวะของสัตว์ทั้งหลายมีสมบูรณ์บริบูรณ์ก็ตามแต่ไม่ทราบที่จะไปสร้างทางไหนนอกจากกิเลสไปถลุงเสียอย่างเดียวเป็นประโยชน์ของกิเลสแต่มันเป็นโทษสำหรับเรา มันก็มีเท่านั้น นี่เวลานี้กำลังฟ้าแมบ ใครจะพยายามตักตวงเจ้าของก็ให้พยายามตักตวงเสียตั้งแต่บัดนี้ตายแล้วมีความหมายอะไรนะ มันจะเป็นประเภทอะไรหรือยิ่งดีไม่ดีเป็นปรมาเป็นปทาปรมาตั้งแต่ยังไม่ตายนี่มันเกินไปมนุษย์ชาวพุทธเรา ถ้าไม่เชื่ออย่างพระพุทธเจ้าจะเชื่อคนชั้นไหนคนประเภทพระพุทธเจ้าใคร มีในโลกนี้มีได้เพียงพระองค์เดียวเท่านั้น แล้วเรายังยอมรับมันได้แล้วก็แสดงว่าเรานี่มืดหนาที่สุดเลยคำว่าอาภัพก็เลยอาภัพไม่ยอมรับความจริงคือศาสนาแล้วเรายอมรับอะไรก็ยอมรับแต่เรื่องกิเลสคือฟืนคือไฟนั่นเองให้มันเผาไหม้ตลอดเวลา ดีดดิ้นตลอด นั่นถ้าอย่างนั้นไม่มีเวลาเข็ดหลาบไม่มีเวลาจืดจางเชื่อได้วันยั่งค่ำของดีแล้วไม่เชื่อนี่คือคนหมดสาระเป็นอย่างนั้น นี่เรายังไม่ใช่เป็นคนประเภทนั้น เราจึงต้องฝึกฝนอบรมตัวของเราทุกข์ยากลำบากในการสร้างความดีก็คือกิเลสมันเข้าไป กีดไปขวางอะไรที่มันถึงได้ทุกข์ยากลำบากไม่อยากทำอย่างนี้ก็คือกิเลสมันขวางไม่ให้อยากทำให้อยากทำทางของมันนะ มันเปิดโล่งไว้แล้วทางของมันเพราะฉะนั้นสัตว์โลกจึงไหลไปตามนั่นแหละไหลลงไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย พระพุทธเจ้าท่านยัง ยกข้อเปรียบเทียบมาไว้ ที่มีผู้ทูลถามท่าน เรื่องผู้ที่จะไปสวรรค์กับลงนรกทางไหนมากโอ้ยอย่าให้พูดอะไรหน่อย อานนท์ฮะ ผู้ที่จะไป นรกนั้นเหมือนกับขนโคน่ะดูเอา ฟังสิ แล้วผู้จะไปสวรรค์น่ะเท่ากับเขาโค โคตัวนึงมันมีสองเขาฮะ แต่ขนมันมีเท่าไหร่โคตัวนึงหมดทั้งตัวมีแต่ขนเว้นแต่เล็บมันเท่านั้นไม่มีขน นอกนั้นมีแต่ขนโคนั่นแหละเรียกว่านอกนั้นมีแต่คนที่จะลงนรกเพราะคนชอบอันนี้มากนี่ ผู้ที่จะชอบศีลชอบธรรมนี่มีน้อยชอบโดยความถึงใจมีน้อยมากแน่ แล้วก็ชอบธรรมดาธรรมดาแล้วมีจำนวน ไม่มากกว่ากันหน่อย เนี่ยพวกนี้ที่จะมีหวังที่จะไปสวรรค์เป็นเขาโคได้พวกนี้พวกจะเป็นเขาโคได้ แล้วนอกจากนั้นมันไม่สนใจนี่นะ ถ้าว่าบาปว่ากรรมอะไรที่ไหนแล้วโอ้ยชอบมากนะ นอนหลับอยู่ใครไปปลุกดีไม่ดีตื่นเองแล้วดีไม่ดีไม่หลับไม่นอนจะคอยจ้องมันอยู่นั่นเห็นไหมมันชอบหรือไม่ชอบถ้าลงชอบศีลธรรมอย่างนั้นแล้วมันจะอยู่ได้หรือกิเลสพังหมด ชิบหายตายไปหมดไปสวรรค์นิพพานดีดผึ่งเลยไม่ต้องนิมนต์พระปกุศลาธรรมมาอะไรคนนี้เขาตายแล้วไปไหนนาไม่ต้องไปนิมนต์กันละ เรากุศลธรรมาแปลว่าอะไรแปลว่าทำอย่างบุคคลให้ฉลาดก็เราสร้างความฉลาดแต่หัวใจของเราแก่หัวใจของเราอยู่แล้วตายแล้วจะไปไหนจะให้ใครมากุศลามาติกาเรากุศลาคือความฉลาดรอบตัวเราแล้วไปพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่านตายหรือท่านนิพพานมีได้ทราบว่าพระอรหันต์องค์ไหนทีนี้ได้ถูกนิมนต์พระไปกุศลธรรมมาไม่เคยมีแม้แต่รายเดียว ที่เอามาสวดทุกๆวันนี้ท่านเอาขนบธรรมประเพณีของพระพุทธเจ้าที่ ไปโปรดพระมารดานั้นต่างหากนะเอามาใช้นะไม่ใช่เป็นของที่มีมาดั้งเดิมว่าคนตายแล้วต้องไปกุศลธรรมาให้อย่างนั้นไม่มีนะในตำรานี้พูดให้ฟังอย่างชัดเจนเดียว มีท่านเอาอันนั้นมาเป็นคติตัวอย่างแก่พวกเราทั้งหลาย ที่พระพุทธเจ้า เสด็จไปโปรดพระมารดา ชั้นดาวดึงส์ อภิธรรมเกตคัมภีร์นั่น แล้วกันเลยนำนั่นมาเวลาคนตายก็ เอานี่มากุศลามาติกา ความหมายก็มาแสดงธรรม เหมือนพระพุทธเจ้าแสดงธรรมแก่พระมารดาแต่นี่ตั้งแต่เป็นอยู่มันก็ไม่รู้จักฟังธรรมตายแล้วมันจะเอาอะไรมารู้ กุศลธรรมมากุศลธรรมมาข้าวต้มขนมไปไหนนาก็จะว่างั้น มันจะกุศลหาสวรรค์นิพพานอะไรกุศลธรรมมาหาแต่ข้าวต้มขนมสิ มันได้เรื่องอะไรเพราะฉะนั้นจึงให้กุศลเจ้าของจะตั้งแต่บัดนี้จะไม่สายเกินไปนะพระพุทธเจ้าสอนคนเป็นไม่ได้สอนคนตายนะตายแล้วโอ้โหหมดหวังเห็นไหมล่ะ อย่างดาบสทั้งสอง อุปนิสัยพร้อมแล้วที่จะ บรรลุธรรมถึงขั้นอรหัตบุคคล แต่ก่อนก็เป็นอาจารย์สอนพระพุทธเจ้าไปทรงศึกษาอยู่นั้นเห็นว่าไม่ใช่ทางก็หลีกหนีมา แล้วมาทรงบำเพ็ญโดยลำพังพระองค์เองและตรัสรู้ขึ้นมาก็ทรงเล็งญาณ ว่าใครที่สมควรที่จะรับอาจรับธรรมนี้ก่อนอื่นมีอุปนิสัยสามารถแก่กล้าที่จะบรรลุธรรมได้อย่างรวดเร็วคือใคร ก็เล็งไปก็เห็นดาบสทั้งสองนี่เห็นแล้วก็พร้อมในขณะเดียวกันว่าโอ้เนี่ย เสียดายน่าเสียดายตายแล้วตั้งแต่วานนี้นั่น ถ้าไม่ได้สอนคนตายนี่ฟังสิ พอน้อมพระทัย เอาไปไว้ ว่าจะ สอนโลกว่างั้นเถอะนะแล้วขึ้นดาบสทั้งสองนี้ก่อนแล้วก็พอจะ ทรงเล็งญาณดูทราบแล้วว่าตายก็โอ้น่าเสียดายนั่น แต่คือหมดหวังนั่นเองเมื่อตายแล้วจะสอนอะไรไม่ได้แล้วหมดหวังที่ว่าโอ้น่าเสียดาย ได้ตายซะทั้งเมื่อวานนี้แล้วนะ ถ้าว่าเป็นศาสนาสอนคนตายแล้วก็พอว่าดาบสทั้งสองนี่เสียแล้วว่าโอ้ดีแล้ววันนี้จะไปกุศลาให้ไปเลยนั่นก็ต้องว่างั้นนะสินี่ไม่ว่าโอ้หมดหวังแล้วจึงย้อนมหาเบญจวัคคีย์ทั้งห้านี่ยังมีชีวิตอยู่ ก็มาสอนขึ้นเวเมภิกขเวอันตาวาเยเนเสวิตวานี่ ขึ้นมาเป็นอริยสัจ ธรรมจักรกับปวัตนสูตร ท่านเหล่านี้ก็บรรลุธรรมปึงปึงปึงนี่ท่านสอนคนเป็นต่างหากนะ ถ้าไม่สอนคนตายทำพระพุทธเจ้าทำสำหรับคนเป็นไม่ใช่ทำสำหรับคนตายไปหาสอนตามป่าช้าป่าไหนไม่เคยมีสอนตามศาลางนี่คนเป็นมานี่เห็นไหมนี่ ไม่ได้ ไปสอนที่ อะไร ที่ป่าช้าอะไรที่ไหนอะไรนะ นั้นตามป่าช้าตามเมรุมีแต่กุศลธรรมาข้าวต้มขนมอยู่ไหนนามีแต่อย่างนั้นสอนไปแบบนั้น ฟังให้ดีนะแล้วไม่ได้พูดเล่นนี่นะ นั่นมันเป็นของที่ ประเพณีมาแบบผิวๆเผินๆต่างหากหลักใหญ่ของพระพุทธเจ้าจริงๆแล้วทรงสั่งสอนในเวลามีชีวิตอยู่ให้เอาธนบัตรนี้นะ ตายแล้วมันมีความหมายอะไรนะ แล้วเอาประเพณีที่พระพุทธเจ้าทรงโปรดพระมารดานั้นมากุศลมาติกาสอนคนมาทุกวันนี้นิมนต์พระไปกุศลมาติกาทีนี้คนก็เลยตายใจทำอะไรก็ทำไปเถอะเราอยากทำอะไรก็ได้เพราะพระมีพระรับรองอยู่ เต็มวัดเต็มวานตายแล้วกุศลธรรมมาไปด้วยกันหมดแล้วนิพพานสวรรค์หมดมา แล้วก็ขี้เกียจทำบุญที่แล้วก็ขยันทำบาปไป ว่าไงฟาดเหล้าก็ไปสันโถไม่ทราบว่ากี่เทกินแล้วฆ่าตีบีโบยนี่พวกจะไปสวรรค์พวกจะไปนิพพาน ตีแล้วกินแล้วทะเลาะวิวาทฆ่าตีโบยกัน นี่หรือพวกจะไปสวรรค์นิพพานเราจะถามกันว่า ฟังสิ ศาสนาพระเจ้า เชื่อซ่าขนาดนั้นหรือหมดราคาขนาดนั้นหรือไปเที่ยวหาสอนคนตายสอนคนเป็นไม่ได้ไม่สมควรแก่คนเป็นสมควรแก่คนตายเท่านั้นมีอย่างนั้นหรือศาสนาพระพุทธเจ้านะ พระพุทธเจ้าเป็นศาสนาองค์เอกฟังที่องค์เอกใครมีใครเป็นผู้เสมอ แล้วพวกเราชาวพุทธทำไมจะยอมรับธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ได้จะตายทิ้งเปล่าไม่เกิดประโยชน์อะไร พิจารณาให้ดีสิ เกิดมาด้วยกันนี่มันจะตายด้วยกันนี่นะต่างกันแต่เวลาเท่านั้นเอง โรคภัยไข้เจ็บก็มีชนิดต่างๆกันแต่ความตายนั้นเหมือนกันหมดถึงวาระแล้วเอาไว้ไม่อยู่แม้พุทธเจ้าก็ยังปรินิพพาน นั่นแต่พระองค์สมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วการแนะนำสั่งสอนสัตว์โลกก็เต็มพระทัย แล้วปล่อยไป ให้พวกเราทั้งหลายเลยยึดเหนี่ยวเกี่ยวเกาะ ศาสนธรรมซึ่งเป็นเหมือนสายทางหรือเป็นเหมือนบันไดคืบคลานไปตามนั้น ก็หวังมีอย่างน้อยมีความบรรเทาทุกข์ไปโดยลำดับเพราะมีบุญคนมีบุญย่อมบรรเทาทุกข์ได้คนมีบาปหาความบรรทุกเทาไม่บรรเทาทุกข์ไม่ได้เลยนะ และผู้ที่มีความสามารถแก่กล้าก็ถึงความพ้นทุกข์ได้คือเดินตามสวากขาตธรรมที่ตรัสไว้ชอบแล้วนั้นซึ่งเรียกว่าศาสนา ท่านสอนอย่างนั้น ท่าน พระพุทธเจ้าท่านสอนคนตาย ถ้าไม่สอนคนเป็นศาสนาก็ไม่ยังไม่เหลืออยู่กับคนเป็นทุกวันนี้นะ ให้จำเอาเราไม่ใช่คนตายนี่ ซึ่งอยู่ในวิสัยที่จะรับธรรมของพระพุทธเจ้าได้ให้พากันปฏิบัตินะสวากขาโตกตาธัมโมแต่ไม่ชอบแล้วไม่มีคำว่าโกหกโลกไม่เหมือนกิเลสถ้ากิเลสมันโกหกทุกแง่ทุกมุมออกกระดิกออกพลิกแพลงออกช่องใดบุมใดมีแต่เรื่องต่อหลอกลวงต้มตุ๋นโลกเท่านั้นแต่โลกก็ไม่เข็ดหลาบ ถูกต้มถูกตุ๋นอย่างนั้นอันนั้นจะดีอันนี้จะดีทั้งที่มันไม่ดีก็เสกสรรกิเลสมันต้องเสกสรรว่าดีสิ่งใดที่จริงกิเลสไม่นำมาใช้จะใช้เฉพาะสิ่งที่ปลอมที่ปลอมทำนั้นไปแต่สิ่งไปแต่ความจริงทั้งนั้น ปลอมไม่เอามาไม่ยุ่งไม่มาเกี่ยวทำแต่กิเลสนั้นจริงเข้ามาเกี่ยวไม่ได้ต้องมีแต่ของปลอมหมดเพราะฉะนั้นเมื่อมันมีอยู่ในหัวใจสัตว์โลกจึงหลอกลวงโลกให้เป็นบ้ากันตลอดเวลานี่ พวกเราเป็นคนดีเหรอยังภูมิใจอยู่แล้วเราเป็นคนดีแล้วบ้ากิเลสรู้ไหม บ้าโลภก็อยู่นี่นี่บ้าโกรธก็อยู่นี่บ้าราคะตัณหาไม่รู้จักเป็นจักตายก็อยู่ที่นี่เขาทำลงไปแล้วจะเอาเข้าลงแล้วเดี๋ยวให้ได้เพลินสักหน่อยน่ะมัวบางที่น่ะ ได้สัก5 นาทีก็ยังเอานั่นลงช่างหัวมันเถอะรอซะก่อน รอก่อนนะทำท่าโบกมือหยุดอยู่ที่ก่อนนะให้เราเพลินสักหน่อยซะก่อนนู่นน่ะดูที่จะเข้าลงมันยังไม่ยอมเข้าราคะตัณหามันเล่นเมื่อไหร่นี่ถ้ากิเลสหลอกไปอย่างนี้จะเข้าลงแล้วยังไม่อยากเข้ายังจะมาเพลินเป็นบ้าซะก่อนนี่จะบ้าทั้งเป็นเข้าใจไหมล่ะพวกเราพวกบ้าทั้งเป็นนี่เอาละพ่อ เดี๋ยวไรวันนี้ได้ฟังเทศน์หลวงตาบัวนะ ได้ยินแต่ชื่อเห็นแต่หน้าวันนี้ได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงลมแล้วเป็นไง งั้นแล้วก็เทศน์ให้ลูกศิษย์ลูกหาฟังได้อย่างนั้น แต่คนอื่นฟังก็ไม่เทศเดี๋ยวเขาจะค้อนไล่ตีเอาหลงทิศไปหลวงตาถูกค้อนเขาก็ค้อนไล่ตี ส่วนเทศลูกศิษย์เรามีแต่เราละหาไล่ตีลูกศิษย์ ให้พร ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จานโทปนะระโสยถามณิโชติอระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตมันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังมุทาปจายโน จะจตารโรธรรมาวาทานติอายุวันโนสุขังภาลังอะไรที่นี่ หนังสือที่มาแจกกันผู้ใดยังไม่เคยได้รับก็รับไปได้นี่อยู่ที่ โรงต้มร้อนก็มีโรงน้ำร้อนมีที่นี่ก็มี เอาวางนี่เลย วางนี่ วาง มาจากไหนล่ะ
จากกรุงเทพค่ะ
เหรอเคยมาแล้วยังมาที่นี่
มาหลายเทื่อแล้วหนูส่งปัจจัยมาถวายหลวงตา
เหรอ อยู่วางไหน
ทองมวลบุญแก้ว
เหรอ
ทองมวลบุญแก้ว
เหรออ๋อ
หลวงตาสำบายดีบ่ค่ะ
สบายนะสบายแบบนี้ละ
<laughs> ยังว่าได้ถามแต่พี่นุชเดี๋ยวนี้พี่นุชเพิ่นก็บ่อยู่
ฮะ
ได้ถามแต่พี่นุชค่ะพี่นุชที่เพิ่นมาบวชอยู่นี่ค่ะ
รถไหนนะ
นุชเขียวขาวนะ
อ๋อ น้องนนท์น่ะ
ค่ะอยู่นำกันตะกี้ค่ะเพิ่นอยู่กองสังคีตหนูอยู่วิไล
เดี๋ยวค่ะ ตำรวจ แล้วบ้านเดิมที่ไหนล่ะเนี่ย
บ้านอยู่สารคาม
อยู่กรุงเทพบ้านเขา เป็นไงฟังเทศน์ ฟังเทศน์ของเราเป็นไงเข้าใจบ่
เข้าใจแน่บ่เข้าใจแน่จ้ะ
คือเทศมันถึกราชสมัยว่างั้นเลยทำเนี่ยถึกราชสมัย
หลวงตาหนูหัวหนูบ่ทัน
สู่ตัวสำคัญขั้นบ่ได้กันเถอะ
หัวหนูบ่ถึง
สู่ ตัวเอื้อบ่ได้กันเถอะ ตัวมันพูดยาก อาจารย์ก็ว่าเอื้อ
หลวงตาหนูขอคำหมากเมื่อบานนี้
เอาไปเป็นชั้นผ้าบ่
ค่ะ
ทำมาของถิ่นเอาไปของ เมื่อ นี่แล้ววันนี้พบกันเนี่ยวางเนี่ย เป็นไงฟังเทศน์ตะกี้นี่ ฟังเทศน์หลวงตาเป็นยังไงฟังเทศน์ตะกี้นี่ แต่ก่อนได้ยินแต่ชื่อไม่เห็นตัว
มา
ตอนนี้ได้เห็นตัวด้วยได้ฟังเทศน์ด้วยวันนี้ ฮะ
ขอพรหลวงปู่ไปค้าขาย
ก็ให้แล้วตะกี้นี้จะไปไหนก็ไปแล้วเอาไปเถอะไปจะว่าจะเพียงค้าขายเลยเอาไปไหนก็ไปเถอะให้แล้ว ขอพรหลวงปู่จะไปค้าขายว่า พอหลวงปู่ก็ให้แล้วจะไปแล้วก็แล้วแต่อย่าว่าจะเพียงค้าขายเลยว่า ไป โอ้ทุกขัง
ท่านเจ้าขาคุณมาลีอยากได้
ขอเทป
ฮะ
ขอเทปให้หน่อยเพราะว่ามีชาวไทยที่อยู่นู้น
Well, I cannot speak English.
หมอนี่พูดภาษาไทยพยายาม
ไม่เอาไม่เอา no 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 no
หมอนี่พูดภาษาอังกฤษเหมือนกันไม่ได้พูดภาษานอร์เวย์ได้ พูดภาษาอังกฤษนิดหน่อย แต่หมอนี่ขอเทป
เอาละไป อย่ายุ่ง
ไม่เข้าใจ
พูดว่ามันเข้าเนื้อเรา พูดว่ามันเข้าเนื้อเราเราซ่อนทิ้งไล่ไปเลย ไป อยู่ยังโตอยู่ยังโต จะฟังเทศน์จริงเนี่ยใครฟังเข้าใจป่าเทศน์จริง หลวงตาเทศน์ เทศน์วันไหนตีทุกวัน แต่ไม่เสร็จยิ่งมามาก เทศน์นี่เหมือนก็หวดทุกวันหวดทุกวัน แต่แทนที่จะเข็ดจะหลาบมันต้องยิ่งมากทุกวันเอาท้าลงไปไปช่วยกันหน่อยเว้ยอย่าอยู่ได้อยู่ได้ นู่นเขาทับแก้วไปช่วยกันที่ ดูอยู่เฉยได้เหรอ อย่างนี้เราพูดภาษาอย่างคนไม่พูดอย่างนี้ก็พูดแบบคนไม่พูดอย่างนี้
ถวาย มาจากเมืองสกลค่ะ
เขาคนเดียว
ค่ะ
ว่า เพื่อคน
ค่ะมาหลายเที่ยวแล้วค่ะ
มาเจอแล้ว
ค่ะเคยคุยกับหลวงตา เคยคุยกับหลวงตาด้วย
อาจารย์ครับ
แหมเขารู้ป่ะ
กราบลาครับ ขอกราบลาครับ
ไปข้ามไปนะ สามผงมากเบื่อเหิงละมากเนี่ย มาจังว่านดูบ่มากเลย
ครับป้าท่านอาจารย์ มานมัสการท่านอาจารย์
อย่ามาเบื่อเหิง มาจากสามผงจี
ครับผม
อย่ามาเบื่อเหิง
ผมพาอาจารย์มากราบท่านอาจารย์ครับ
ฟังตอบว่าถูกคำถามเลยนะ เจ้าผู้จับที่มาเบื่อเหิงมาเมื่อไรโอ้
มาเมื่อเช้านี่ครับ
ก็วางกันที่ โอ้เจ้านี่อ้อนภาษาเนี่ยอ้อนภาษา ถามมาเบื่อเหิงพระอาจารย์มากราบด้วย นั่นแหละตอบไปภาคฟ้าแดนดินคุณ
มาตีสอง มาตีสองครับ
ว่างั้นที่
ครับ
นี่พระอาจารย์มากราบอาจารย์ มากราบอยู่
ฟังบ่คักครับ
ไปแก้ภาษาเขาจะไปละ ก็เรียกว่าภาษามัน
ได้ยังต่อนี่เชิญเลยครับ